สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ ช่องยายผึ้งแบ่งปันก็จะเป็นช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรบ่ว่าจะเป็นเกษตรผสมผสาน การเลี้ยงสัตว์ การประมง หรือว่าแม้แต่ข่าวการเกษตรยายผึ้งก็มีมาฝากเรื่อยๆเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะมาเปิดหน้ายาง ยางสวนนี่กรีดมาแล้วประมาณสิบแปด สิบเก้าปีนี่แหละค่ะ แต่ว่ายายผึ้งมากรีดอีหลีนั่นสามปีนะคะ ยายผึ้งกะกรีดยางบ่ค่อยเป็นปานใดหรอกค่ะ หน้ายางบาดดีขนาด ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเปิดหน้ายางใหม่กันนะคะ ยายผึ้งก็เลยจะมาเปิดหน้ายาง ถ้ามื้อใดฝนตกก็บ่ได้กรีดเด้อค่ะ เปิดหน้ายางใหม่ ก็ใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบสองมื้อเนาะค่ะ จึงสิได้จกรอบแรก เดี๋ยวไปเบิ่งอุปกรณ์ที่ยายผึ้งนำมาสำหรับเปิดหน้ายางกันเลยค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นมีดกรีดยาง ตามมาด้วยริมค่ะ เอาไว้ต่อกับต้นยางบัดยามเรากรีดแล้วน้ำยางก็จะไหลผ่านริมนี่ลงกระโปงยางเนาะค่ะ ยากันยุงเนาะค่ะ ช่วงนี้ยุงหลาย ยืนซื่อๆนี่บ่ได้เลยค่ะ ยุงกัดตลอด ก็เลยต้องมียากันยุงไว้นำ เพื่อจะเปิดหน้ายางแล้ว ก็จะวิ่งยากันยุงก่อนนะคะ กระติกน้ำค่ะ มีลวดนำเด้อค่ะ เอามาไว้แขวนกระโปงยาง อุปกรณ์กะมีซ้ำนี่ล่ะค่ะ ยายผึ้งก็จะเซาะข้างหลังเพิ่นไว้นิดนึงจั่งซี้ค่ะ เพื่อจะได้รู้ว่าจะเริ่มกรีดหม้องใด แล้วยายผึ้งก็กรีดลงมาจั่งซี้เนาะค่ะ หน้ายางปิดไปตั้งแต่มีนาเนาะค่ะ มีนา เมษา พฤษภา ก็ต้องใช้เวลาประมาณ แปดมื้อถึงสิบสองมื้อนี่ล่ะค่ะ จั่งสิได้จกยางไปขายได้ เพื่อจะเต็มโปเนาะค่ะ แล้วก็หงายกระโปขึ้นไว้จั่งซี้เด้อค่ะ เพื่อจะได้รองรับน้ำยางที่ไหลลง ถ้าแม่นว่า เปิดหน้ายางแล้วตอนกลางเว็นนี่ คืนนี้ยายผึ้งก็จะมากรีดเป็นมีดแรกนะคะ ส่วนมากแถวบ้านยายผึ้งเพิ่นเปิดหน้ายางก็จะมาเปิดกันตอนกลางเว็นจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าหม้องอื่นหรือว่าแม้แต่ภาคอื่นที่เพิ่นกรีดยางยายผึ้งบ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดหน้ายางกันตอนใดเนาะค่ะ แต่แถวบ้านยายผึ้งจะมาเปิดหน้ายางกันช่วงกลางเว็น ต้นนี้น้ำยางไหลดีขนาดค่ะ หญ้าหลายหลายค่ะบ่ทันได้ตัดหญ้าอยู่ เปิดหน้ายางแล้วก่อน ปุ๋ยก็บ่ทันได้หว่านค่ะ ปกติยายผึ้งหว่านปุ๋ยปีละสองเทื่อเนาะค่ะ ปีนี้บ่ทันได้หว่านจักเทื่อเลย ตอนนี้ยายผึ้งก็เปิดหน้ายางแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงจะมากรีดเป็นมีดแรก คืนแรกนะคะ ถ้าฝนตกก็บ่ได้กรีดเนาะค่ะ การกรีดยางก็กรีดสองคืนหยุดคืนหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปเปิดหน้ายางก็ส่ำนี่ละเด้อค่ะ จังไดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายผึ้ง ขอบคุณค่ะ